ครับสวัสดีนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาดูหัวข้อต่อต่อนะครับก็ยังอยู่ที่การแยกพหุนามอยู่นะครับ นะครับคราวที่แล้วเราก็แยกพหุนามนะครับ ที่ใช้เทคนิคนะครับทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็เป็นผลต่างกำลังสองแล้วก็แยกตัวประกอบออกมาถูกไหมครับ ทีนี้มาดูการแยกตัวประกอบในหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อนี้คือการแยกตัวประกอบที่เป็นดีกรีสูงกว่าสสองนะครับนะครับแล้วก็มีสัมประสิทธิ์นะครับที่เป็นจำนวนเต็ม เครื่องมือที่เราใช้นะครับก็คือสองตัวนี้ครับสองตัวนี้ ตัวแรกเลยก็คือ a ยกกำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น a บวก b นะครับคูณด้วย a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง อีกตัวหนึ่งครับ a กำลังสามลบ b กำลังสามครับ นะก็ได้เป็น a ลบ b นะครับคูณด้วย a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองอันนี้คือฟอร์มที่เราต้องแยกออกมา ทีนี้ข้อสังเกตนะครับทำอย่างไรเราถึงจะจดจำได้ว่าเออมันแยกมาเป็นฟอร์มมีเครื่องหมายบวกลบตรงไหน นะครับวิธีการนะครับเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เราอาจจะใช้เทคนิคคือนี่คือตัวหน้า อันนี้คือตัวหลัง ก็ได้นะครับใช้คำว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเนี่ยก็คือจะได้ว่าเป็น มันเริ่มต้นที่บวกวงเล็บแรกก็คือตามด้วยเริ่มต้นที่บวกเหมือนกัน ก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังใช้คำนี้ครับหน้าบวกหลังตามด้วย หน้ากำลังสองลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองครับ นะลบอย่างเงี้ยครับข้อสังเกตคือถ้าเป็นพหุนามที่เป็นบวกนะครับพจน์กลางตัวนี้ติดลบครับ ติดลบ นะ และทำนองเดียวกันนะครับ เอ่อ a กำลังสามลบ b กำลังสามก็คือหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสาม ขึ้นลบถูกไหมก็ ขึ้นลบด้วย นะนะตรงนี้นะครับเป็นลบเราขึ้นลบก่อนเลยนะตามตามตัวกำลังสามนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าลบหลังนะครับ ตามด้วยหน้ากำลังสอง บวกหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองอย่างเงี้ยครับนะเทคนิคการจำ นะตามฟอร์มนี้ โอเคนะครับนะเครื่องมือเครื่องมือเราตรงนี้นะ นะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวอย่างแรก x กำลังสามบวกด้วยหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปลี่ยนพหุนามให้อยู่ในรูปของอะไรกำลังสามทั้งหน้าและหลังนี่ครับ อาจจะอยู่ในรูปของการบวกหรือการลบก็แล้วแต่ นะครับแต่หน้าที่ของเราก็คือทำให้อยู่ในรูปของกำลังสาม โอเคตัวหน้ากำลังสามอยู่แล้วใช่ไหมตัวหลังครับนะเป็นกำลังสามหนึ่งสบายเลยนะครับอย่างนี้ก็คือเราสามารถเขียนยกกำลังสามไปได้เลยครับเพราะว่าหนึ่งกำลังเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นอะไรฮะ x กำลังสามบวกหนึ่งกำลังสาม นะครับก็ได้เป็น ฟอร์มกำลังสามบวกกันนะครับมันเริ่มที่บวกใช่ไหมก็เริ่มบวกก่อนเลยครับหน้า บวกหลังคือหน้าคือ x บวกด้วยหนึ่งคือหลังนะครับ ตามด้วยหน้ากำลังสอง ลบหน้าหลังครับตรงนี้อาจจะเป็น x หนึ่งหรือ หนึ่ง x ก็แล้วแต่ครับเขียนได้เลยสลับที่กันได้ไม่เป็นไรนะครับนะ ตามด้วยบวกหลังกำลังสองครับ นะ ตัววงเล็บหน้า x บวกหนึ่งนะไม่ต้องทำอะไรมาแล้วครับ วงเล็บหลังครับตรงไหนที่ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จได้ทำนะครับตรงนี้ โพจน์กลางครับหนึ่งคูณ x ก็เขียน หาผลคูณครับหนึ่งคูณ x ก็ได้ลบได้ x ครับนะหนึ่งคูณ x หรือ x คูณหนึ่งเนี่ยได้ x ครับก็เป็น x กำลังสองลบ x บวกด้วยหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งครับหนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่ง เพราะนั้นแยกแยกตัวประกอบมาได้แล้วครับก็คือ x บวกหนึ่งคูณด้วย x กำลังสองลบ x บวกด้วยหนึ่งนะครับเนี่ยครับแค่นี้เอง นะ อ่าดูต่อนะตัวอย่างต่อไปนะครับ x กำลังสามบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับก็มีหน้าที่ทำอะไรครับทำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้อยู่ในรูปของอะไร เลขยกกำลังที่เป็นกำลังสามแล้วทำยังไงตรงนี้ข้อสังเกตนะครับมีเครื่องมือที่จะใช้คือก็คืออะไรครับการหารสั้นนักเรียน นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือยกกำลังสามอะไรยกกำลังสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล่ะวิธีการคือเราหาตั้งหารสั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเลขที่มาหารก็คือห้า นะครับสังเกตครับลงท้ายด้วยห้าเนี่ยไม่ห้าอยู่แล้วนะ ก็ห้ามาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารด้วยห้าเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารห้าเหลือห้าพบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือห้าคูณห้าคูณห้า นะครับก็เท่ากับห้ายกกำลังสาม ดังนั้นก็เอาห้ายกกำลังสามไปเขียนแทนในตำแหน่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมฮะก็กลายเป็นอะไรครับ x กำลังสามบวกด้วย ห้ากำลังสามเรียบร้อยนะเข้าฟอร์มเราก็แยกตัวประกอบได้เลยนะครับก็เป็นอะไรครับบวกใช่ไหมมันเริ่มบวกใช่ไหมก็เริ่มบวกด้วยครับหน้าบวกหลัง ตามด้วย หน้ากำลังสองลบ นะหน้าหลังครับ ลบหน้าหลังคือ ห้าเอ็กซ์ ถูกไหม นะครับลบหน้าหลังตามด้วยหลังกำลังสองนะครับตรงนี้ทันนะ ตามทันนะครับ โอเค วงเล็บแรกครับ x บวกห้านะ x บวกห้า นะครับ วงเล็บหลังครับทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับ นะตรงนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ ห้าเอ็กซ์ ตรงนี้ครับห้า ห้า ยี่สิบห้าเห็นไหมฮะ เพราะนั้นตอบแล้วครับ นะ x บวกห้า คูณด้วย x กำลังสองลบ ห้าเอ็กซ์ บวกด้วย ยี่สิบห้า นะครับ นะเขียนไหมครับ อ่าดูตัวอย่างต่อไป ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อ่าสังเกตดูนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวกหกสิบสี่ทีนี้นะมีสัมประสิทธิ์อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ครับหัวข้อเราคืออะไรนะ หัวข้อเราคือ นะการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองนี่นี่ดีกรีสูงกว่าสองคือสามเห็นไหม และมีสัมประสิทธิ์นะที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหัวข้อตามหัวข้อ นะครับเดี๋ยวอ่านหัวข้อเออสัมประสิทธิ์คืออะไรสัมประสิทธิ์คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนะครับ เออจำนวนที่อยู่หน้าตัวแปรนั่นเองนะอย่างนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ก็คือยี่สิบเจ็ดนะดีกรีก็คือดีกรีสาม โอเค หน้าที่เราครับก็คือเปลี่ยนทั้งสองตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ ยกกำลังสามครับเหมือนเดิมก็คือ นะครับหารสั้นครับนะยี่สิบเจ็ดก่อนเลย นะอะไรหารยี่สิบเจ็ดได้ลงตัวก็แม่สามถูกไหม สามหารยี่สิบเจ็ดหารสามเหลือเก้า เก้าหารสามเหลือสามเพราะนั้นยี่สิบเจ็ดก็คือสามคูณสามคูณสามเท่ากับสามยกกำลังสามนะครับ ถัดไปหกสิบสี่ หกสิบสี่ก็คือสี่หารครับสี่นะหกสิบสี่หารสี่เหลือสิบหก สิบหกหารสี่เหลือสี่ครับเพราะนั้นหกสิบสี่ก็คือสี่ยกยกกำลังสามนั่นเอง ได้สองตัวนี้แล้วเป็นไงครับก็มาเขียนแทนนะมาเขียนแทนในตำแหน่งนะครับ นะในตำแหน่ง นะยี่สิบเจ็ดก็คือสามยกกำลังสาม นะครับ หกสิบสี่ก็คือสี่ยกกำลังสามเอาข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับถ้านะเราความรู้สึกเชิงจำนวนเราเราไม่เราคิดไม่ถึงว่าเป็นสี่แต่สังเกตว่าเป็นเลขคู่ใช่ไหม เอ๊ะสองหารลงตัวอ่าตรงนี้ดูนิดนึงนะครับ หารสั้นเอาสองหารหกสิบสี่หารสองเรารู้ว่าเออสองหารลงตัวเราเรานึกไม่ออกหรอกว่าสี่หารหกสิบสี่ได้นะเราสังเกตว่าเออว่าเป็นเลขคู่เราสองก่อนได้ไหมได้นะครับหกสิบสี่หารสองเหลือสามสิบสอง สามสิบสองหารสองเหลือสิบหก สิบหกหารสองหารสั้นนะเป็นนะ นะครับเหลือแปดเอาแปดหารสองต่อนะครับหารสองต่อเหลือสี่ สี่หารสองต่อเหลือสองนะครับเพราะนั้นหกสิบสี่ก็คือสองคูณกันทั้งหมดหกตัวเนี่ย แต่เราไม่ได้ตอบสองกำลังหกนะแต่เรามาจัดกลุ่มสองเห็นไหม จัดกลุ่มสองให้ให้ครบสามกลุ่มเพราะเป้าหมายเราคือยกกำลังสามใช่ไหมอ่าพอได้สามกลุ่มแล้วสองคูณสองเท่าไหร่ล่ะสี่ สองคูณสองเท่าไหร่สี่ สองคูณสองเท่าไหร่สี่เพราะนั้นหกสิบสี่ก็คือสี่ยกกำลังสามมาทางนี้ก็ได้ถ้านึกไม่ออกว่าสี่หารลงตัวอาจจะมาทางนี้ก็ได้ก็ได้ได้เป้าหมายคือเป็นเลขยกกำลังสามได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ข้อสังเกตนะเพราะนั้น พอได้แล้วนะครับยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามเขียนแทนเข้าไป หกสิบสี่เขียนแทนเข้าไป ตรงนี้ข้อสังเกตนะครับสามกำลังสามคูณ x กำลังสามต้องเขียนวงเล็บด้วยนะ เป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามครับนะต่างก็ยกกำลังสามทั้งคู่ก็เขียนยกกำลังต้องเขียนวงเล็บด้วยถ้าไม่เขียนวงเล็บ นะครับถ้าไม่เขียนวงเล็บมันจะกลายเป็นสามคูณกับ x กำลังสามครับมีสามตัวเดียวเพราะนั้นต้องเขียนวงเล็บครอบด้วยนะครับตรงนี้ข้อสังเกต โอเคเราได้แล้วครับนะหน้ากำลังสามบวกด้วยหลังกำลังสามหน้าในที่นี้คือ สาม เอ็กซ์ นะครับทั้งทั้งก้อนเลยนะด้านหลังคือสี่เพราะนั้นเข้าฟอร์มนะครับ หน้าบวกหลังหน้าคือ สาม เอ็กซ์ บวกหลัง คูณด้วยหน้ากำลังสอง ลบหน้าหลังครับหน้าหลังคือคูณกันนะครับอันนี้ สาม เอ็กซ์ คูณด้วยสี่นะคูณกับสี่ นะครับ สาม เอ็กซ์ คูณกับสี่ นะบวกด้วย หลังกำลังสอง ตัวหน้าผลสำเร็จแล้ว สาม เอ็กซ์ บวกสี่เอาลงมาตัวนี้เอาลงมานะครับ สาม เอ็กซ์ นะทั้งหมด สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกยกกำลังสองนะครับโอเคด้านนี้ยังไม่สำเร็จนะสามคูณสี่ได้สาม สี่ สิบสองครับลบ สิบสอง เอ็กซ์ ทันนะครับ x ลงมา สี่ สี่ สิบหกเรียบร้อยครับเสร็จ นะครับเพราะนั้นก็แยกตัวประกอบได้นะครับยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวกหกสิบสี่ก็คือแยกออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสี่คูณกับ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวกด้วย สิบหก นะครับ อ่าอย่าง สุดท้าย นะครับก็ กรณีที่สามตัวอย่างนั้นนะครับสังเกตดูครับเป็นพจน์บวกกันใช่ไหมอันนี้เป็นพจน์ลบกันบ้าง ก็ในทำนองเดียวกันครับนะหน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของกำลังสามทั้งหน้าและหลังนะครับ นะสองร้อยสิบหกก็คืออะไรครับเอาหกครับ ตั้งหารสั้นมา หก สองร้อยสิบหกหารหกเหลือสามสิบหก สามสิบหกหารหกเหลือหกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่าสองร้อยสิบหกก็คือหกยกกำลังสาม เขียนแทนครับเป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามขึ้นลบก่อนใช่ไหมก็เอาลบขึ้นก่อนเป็นลบนะครับเราลบขึ้นก่อนหน้าลบหลัง ตามด้วยตรงนี้อย่าสับสนนะ ครูก็เขียนผิดบ้างเห็นไหมนะสับสนนะระวังนะครับเครื่องหมายตรงนี้ โอเคถ้ากรณีที่เป็นพจน์ลบกันนะครับรูปแบบของเราคืออะไร ตรงนี้ครับด้านหลังนี่บวกนะพจน์กลางบวกนะเห็นไหมฮะ โอเค หน้าลบหลังนะครับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้ากำลังสองครับ x กำลังสองคือหน้า บวกด้วยหน้าหลังครับหน้าหลังคูณกันเอาหน้าหลังคูณกันนะครับคือ x คูณหกก็คือได้ หก เอ็กซ์ นะบวกด้วยหลังกำลังสองนะครับหลังกำลังสองโอ้ตรงนี้ขอโทษนะเขียนผิดนะครับ ตรงนี้เขียนตรงนี้ โอเค นะ โอเคนะครับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ นั้นก็ในรูปผลสำเร็จนะครับเอาลงมาตรงนี้ลงมาลงมานะครับเหลือตรงนี้ครับหกหกสามสิบหก เรียบร้อยแล้วครับเสร็จ เดี๋ยวตัวอย่างทั้งหมดนี้ก็จะถ่ายแนบไปด้วยนะครับนักเรียนก็แสดงวิธีทำในลักษณะแบบนี้มานะครับก็จะมีงานให้นักเรียนทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ ห้าข้อด้วยกันนะง่ายๆนะไม่ยากตามตัวอย่างเลยนะครับ นะทำมาให้เรียบร้อยถ่ายรูปแนวตั้งมานะครับอย่าถ่ายรูปแนวนอนมานะมันมองลำบากนิดนึงนะครับพยายามจัดรูป ดูรูปก่อนนะว่าตอนส่งเนี่ยก่อนส่งนะเออว่ามันนัดมันตั้งหรือนอนถ้าส่งไปแล้วมันนอนก็ถ่ายมาใหม่ นะตั้งให้เรียบร้อยนะครับนะถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยฝากบอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำงานส่งเลยนะครับ นะก็ไปกระตุ้นกันนะนะ นะเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับนะคุณครูก็พยายามช่วยกระตุ้นนะเห็นในกลุ่มไลน์แล้วนะเหลือแต่พวกเราช่วยกันช่วยตัวเองแล้วก็ ชักชวนเพื่อนมาด้วยนะครับตรงไหนที่เรียกเรียกกันมาก็เรียกเรียกกันมาได้ก็เรียกเรียกกันมานะในเฟซในอะไรนะฮะ ก็เรียกเรียกกันมาชวนชวนกันมาทำงานส่งนะครับอย่างนั้นมันจะได้เกรดเฉลี่ยไม่ใช่เกรดเฉลี่ยนะฮะมันจะศูนย์ นะมันจะศูนย์ทุกวิชานะครับก็เป็นด้วยความห่วงใยนะ ก็ขอขอฝากไว้เท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ